รีวิว Gigabyte G หก X ภาคต่อของ Gigabyte G ห้า ตัวเด็ดตัวคุ้มปีที่แล้ว ผมลองเอาไปใช้มาสัปดาห์หนึ่งแล้วครับ มันจะเป็นยังไง ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลย ตรงนี้ผมพูดถึงก่อนนะครับว่าจริงๆแล้ว Gigabyte เนี่ยเขาอยู่ในตลาดเมืองไทยมาสักพักหนึ่งแล้ว และทำตลาดมาอย่างต่อเนื่อง มีเกมเมอร์สนใจรับเครื่องไปใช้งานต่อหลายคนอยู่ รวมถึงผมก็แนะนำให้รุ่นน้องผมลองเอาไปใช้งานดูด้วย เจ้าตัวใช้มาปีกว่าๆแล้ว happy ดีเล่นเกมดีดาและไม่จุกจิกอย่างที่คิดอีกด้วยครับผมและตัวนี้เป็นตัวคุ้มตัวใหม่ คืออย่างนี้ฮะ เราต้องเข้าใจกันนิดนึง Gigabyte เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สอง ซีรีส์หลักๆสำหรับสายเกมเมอร์ ก็คือ Gigabyte G Series ก็คือสายเกมเมอร์ราคาคุ้มค่า และแบ่งเป็น Aorus เป็นตัวแรงตัวเด็ดของเขาเลยแบบใส่เทคโนโลยีใส่นู่นใส่นี่มาให้เยอะๆนะครับผมก็ G หก X ตัวนี้เป็นภาคต่อ G ห้า ในปีที่แล้วที่ราคาตอนนั้นขายอยู่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้อัพราคามาอีกนิดประมาณ เจ็ดพัน บาท เป็น สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แพงขึ้นหน่อย แต่บอกเลยว่าการแพงขึ้นของเขาคุ้ม ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ ซื้อไปไม่ผิดหวังนะฮะ คุณจะเอาไปเป็นโน้ตบุ๊กทำงานแบบพกไปออฟฟิศเอากลับบ้านมาเล่นเกม คุณโอเคทั้งนั้น หน้าตาดูดีอ่ะ ด้านหน้าเนี่ยเรียบๆเลย ดูดิ ไม่มีอะไรดำๆ ด้านหลังพลิกให้ดูดำๆ แล้วก็เนี่ยฮะ มีลวดลายนิดๆหน่อยๆ ตรงนี้เป็นลวดลายของตัว Gigabyte G ที่เป็นพวกแบบเออ gaming อะไรเงี้ย แบบมีลวดลายนิดนึง มันก็ไม่ได้แบบเออนำสายตาอะไรขนาดนั้นจริงป่ะ แต่มีแค่นี้หล่อแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะ มีโลโก้ Gigabyte ติดอยู่อีกนิดหน่อย แค่นั้นพอคุณพกไปคุณดูดีแล้ว แล้วความน่าใช้ของมัน ผมบอกก่อนเลยนะ ไล่มาจากหน้าจอตัวนี้ไซส์ สิบหก นิ้ว ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย เป็นอัตราส่วน สิบหก ต่อ สิบ Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ แต่เสียดายนิดหน่อย ขอบเขตสีหน้าจอเขาไม่ได้กว้างมาก อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ถ้าคุณจะทำงาน artwork ตัดต่อแต่งรูป ทำวิดีโอ เกลี่ยสีต่อจอแยกครับ ต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้ ต่อพอร์ต Type C ก็ได้ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมโอเคกับ Gigabyte มาก ๆ หลังจากที่เขาใช้ Mini Display Port มานาน เขาเปลี่ยนเป็น Type C ให้แล้วจ้า ผมแบบดีใจที่เปลี่ยนครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า Mini Display Port เนี่ย มันไม่ใช่มันหาสายไม่ได้นะ มันหาสายได้ แต่มันจะหายากกว่าพอร์ต Type C สาย Type C ทั่วไปอะไรอย่างนี้ไง ผมเลยคิดว่าเออ Gigabyte เปลี่ยนแล้วดี แล้วถัดลงมานะครับผม จากหน้าจอไซส์ตรงนี้นะครับผม ปุ่ม power แยกโซนออกมาเป็นอีกหนึ่งปุ่มคีย์บอร์ด Full Size เป็นไฟ หนึ่ง โซน อาร์ จี บี นะฮะ เปลี่ยนไฟเปลี่ยนแสงเป็น หนึ่ง โซนไปเลย ปรับแสงไฟได้ ตรงปุ่มตรงนี้โดยกด เอฟ เอ็น ไว้ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนตรงปุ่มบวกลบคูณหารเขาเนี่ย Full Size Keyboard ตรงนี้นะครับผมจะมีปุ่ม Copilot เพิ่มเข้ามาให้แล้ว กดชึบนี่ไงกดแล้ว Copilot เปิดขึ้นมาเลย ซึ่งเป็นดีไซน์แบบใหม่ที่ทาง Microsoft ต้องการให้เป็นนะครับผม เพราะว่าเวลาเราใช้งานอะไรพวกนี้การมี เอ ไอ เข้ามาเสริมการทำงานมาทำให้ทำงานนู่นนั่นนี่ สรุปความทำอะไรได้สะดวกยิ่งขึ้นครับผม เวลาไม่ใช้งานแล้วก็ลากเมาส์ออกมา แล้วก็กดที่ว่างหรือกด Copilot ซ้ำอีกทีเพื่อปิดก็ได้ คีย์บอร์ด Full Size ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเวลาเราพิมพ์เนี่ย feeling การพิมพ์ค่อนข้างแน่นและโอเค ไม่มีอาการแบบเออยวบปุ่มหลวมหรือว่าอ่อนหรืออะไรอย่างนี้ใดๆทั้งสิ้นเลย ผมถือว่าโอเค ฟังก์ชัน Hotkey ให้มาค่อนข้างครบ ลงมาเป็น touchpad นะฮะ touchpad ตัวนี้จะมีขนาดกลางๆ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมาก ลากเมาส์ทำ gesture control ได้สะดวกรวดเร็วค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวฮะ ติดสติ๊กเกอร์ไว้นิดหน่อยเพื่อบอกสเปคของเขาครับ ซึ่งสเปคตัวนี้ถึงจะเป็น Intel Gen สิบสาม แต่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ Gigabyte ใส่ Gigabyte เอ ไอ เอาไว้ในตัวเอาไว้ Optimize การทำงานเบื้องหลัง แบบเหมือนกับว่าอะเวลาคุณทำงานทำนู่นทำนี่ไปตัว Gigabyte เอ ไอ เนี่ยมันคอย Optimize การทำงานให้โดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปนั่งทำอะไรมันอยู่เบื้องหลังครับผมเราแค่ใช้งานตามต้องการก็พอแล้ว และสังเกตมุมนี้นะครับผมมุมขวาล่างตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่อง สาม ดวงมองเห็นชัดเจน และเป็นไฟสีเขียวง่ายๆอ่ะแบบนี้ผมชอบมองง่ายมองสะดวกเราเห็นเลยว่าเฮ้ยเครื่องกำลังทำงานอยู่เครื่อง sleep mode อะไรอย่างนี้ ของง่ายๆอย่างนี้ดีแล้วนะครับผมพอร์ตบอกเลยว่าเป็นพอร์ตที่ happy ดีมาก ถ้าไล่นะฮะมันจะติดเอาไว้ สาม ด้านของตัวเครื่อง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานิดหน่อย เพราะฝั่งซ้ายมี ยู เอส บี Type A แล้วก็ Audio Combo ฝั่งขวาก็เป็น Type A เหมือนกัน แต่มี ยู เอส บี Type C แบบ Power Delivery และ ยู เอส บี Type C ตัวนี้นะครับผมที่อยู่ด้านข้างตัวเครื่อง แม้ Gigabyte จะบอกว่าต้องการ Power Delivery แบบเออหนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ใช้ หกสิบห้า วัตต์เสียบชาร์จจ่ายไฟเข้านะครับ แค่จะช้ากว่านิดนึง พอร์ตด้านหลังตัวเครื่องนะครับผมจะมีพอร์ต แลน เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะฮะ และ ยู เอส บี Type C แบบ Display Port แบบต่อหน้าจอได้ มาแทน Mini Display Port จากที่เป็นเวอร์ชัน จี ห้า นะครับผม อันนี้ดีมาก โอเคมาก ๆ มันต่อจอได้ มันสะดวกครับผม ไม่ต้องอะไรวุ่นวายด้วย ส่วนอะแดปเตอร์จะเป็นอะแดปเตอร์แบบแจ็คหัวกลมแบบนี้กำลังไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ของ Lite-On เป็น Brick Type แบบนี้นะครับผม ถ้าคุณทำงานที่ไหนหนักๆ หรือเล่นเกมที่ไหนเป็นหลักแบบอ่ะซื้อมาเล่นเกม เผื่อเข้าห้องเรียนไปประชุมนิดหน่อย ก็เอาอะแดปเตอร์ตัวนี้วางไว้ที่บ้าน หรือโต๊ะคอม gaming ที่บ้านได้เลยฮะ หรือถ้าเป็นกราฟิกตัดต่อนะครับผม เอาตัวนี้เสียบชาร์จที่ออฟฟิศได้เลย หรือจะใช้อะแดปเตอร์ Power Delivery หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไปก็เสียบชาร์จจ่ายไฟลื่นๆได้เหมือนกันครับผม สำหรับวิธีการเปิดฝาอัปเกรด Gigabyte G หก X ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ยากเท่าไหร่เปิดฝาอัปเกรดได้เลยครับและบอกเลยว่าการอัปเกรดมันเนี่ยผม happy นะและหลายๆอย่างภายในตัวมันเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับผมเริ่มจากข้างบนตรงนี้จะเป็นชุดระบายความร้อน WindForce ของเขานะฮะคุณจะเห็นว่าตัว plate ระบายความร้อนของเขาเนี่ย plate ดึงความร้อนเนี่ยเป็นทองแดงขนาดไซส์ใหญ่เลยแล้วรองโดยตัว plate เหล็กตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเพื่อดึงความร้อนมี heat pipe สามเส้นก็จริงแต่มันดึงความร้อนออกมาได้ค่อนข้างรวดเร็วอยู่ครับผมที่ test มาอุณหภูมิก็ไม่แตะหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสดีเรียกว่าเล่นนานๆไม่เจอปัญหา throttle down ให้กวนใจอย่างแน่นอนครับผมถัดลงมาคุณจะเห็นว่ามันจะมีเป็นแรมตรงนี้นะฮะสองแผงตรงนี้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า เดิมๆจากโรงงาน สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า ครับผมแรมตัวนี้เป็นของ Samsung อัปเกรดได้จน หกสิบสี่ กิกะไบต์เรียกว่าเยอะเลยนะ Gaming Notebook ยุคนี้มันควรจะได้เลเวลนี้ละแบบถ้าคุณเล่นเกมทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยฮะสิบหก กิกเหลือแล้วและนี่ฮะจุดเด่นมาอยู่ตรงนี้นี่คุณจะเห็นตรงมุมนี้นะฮะว่าเป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี เอส เอส ดี ทั้งหมด สอง ช่อง พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ คู่นะครับผมเดิมๆโรงงานหนึ่งเทราไบต์แล้วนะฮะจะเติมอีกหนึ่งเทราไบต์ก็ได้และทีเด็ดที่ผมบอกว่ามันอยู่ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมฮะมันรองรับความจุสูงสุดสี่เทราไบต์หมายความว่าคุณใส่ได้ช่องละสองเท สองเทลุยได้เลยครับผมแล้วต่อให้เป็นชิปสองหน้าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเพราะว่าตัวนี้เขาจะเว้นพื้นที่ด้านหลังเอาไว้ให้พวก เอส เอส ดี ที่มันมีชิปครึ่งหลังอะเออแบบ เอส เอส ดี บางทีอะมันจะเป็นชิปแผงหน้าแล้วเว้นแผงหลังเอาไว้เป็นว่างๆเผื่อใส่โน้ตบุ๊กถ้าเกิดเป็นชิปสองหน้าอะไรเงี้ยคุณใส่ได้เลยไม่ต้องกลัวนะฮะถือว่าเลิศมากสำหรับ Gigabyte G หก X ตัวนี้ผมค่อนข้างโอเคเลยและถ้าเรามาสังเกตตรงแผงตรงแผ่นด้านหลังตรงนี้นะฮะนิดนึงแล้วกันคุณจะเห็นว่าตรงนี้นะฮะมันมีแผ่นทองแดงติดอยู่พร้อมกับตัวนี้เลยตัวซิลิโคนระบายความร้อนนะฮะก็เอาไว้ดึงความร้อนออกจากตัวเครื่องได้อย่างรวดเร็วครับผมแล้วก็ระบายความร้อนให้ เอส เอส ดี ได้ระดับหนึ่งเลยผมก็ว่าผม test อยู่เอ๊ะทำไมมันแบบมันเย็นดีจังว่า เอส เอส ดี เนี่ยนี่ไงความลับของมันแล้วมีตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งเป็นด้านล่างอยู่ตรงแถวๆนี้นี่ข้างๆแรมตรงนี้นะครับผมนั่นหมายความว่า Gigabyte G หก X ตัวนี้ภายในเนี่ยสุดยอดผมบอกเลยว่าถ้ามันเป็นบรรทัดฐานให้ gaming notebook รุ่นอื่นๆในปัจจุบันด้วยนะฮะแบบทุกคนอยากจะแบบเฮ้ยเอาชนะการอัปเกรดของไอ้ตัวนี้ได้เอาชนะมันให้ได้นะฮะผมว่ามันเลิศอยู่พูดถึง เอส เอส ดี แล้วเราก็พูดถึงแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างๆกันนะฮะเจ็ดสิบสาม วัตต์อาวตรงนี้นะครับผมเป็นแบตเตอรี่ที่เรียกว่าไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากกำลังพอดีนะฮะออกไปอยู่จนถึงตรงนี้ติดลำโพงข้างหนึ่งข้างซ้ายและข้างขวาจะมีพื้นที่เว้นเอาไว้นิดนึงเพราะว่าตรงนี้เอาไว้ใส่ เอส เอส ดี นะครับผมสเปคของ Gigabyte G หก X ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีสเปคเดียวแต่แซ่บเลยครับผมถึงได้เป็น Intel Gen สิบสาม Core ไอ เจ็ด ห หนึ่งสามหกห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ ก็ได้มาตั้ง สิบสี่ core ยี่สิบ thread จับคู่กับการ์ดจอ nvidia GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ แบบ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ ก็เรียกว่าไฟแรงกำลังเยอะ แล้วก็มีชุดระบายความร้อน WindForce ช่วยดึงความร้อนออกจากตัวเครื่องได้อย่างทันท่วงที เรียกว่าเย็นนะฮะ Throttle Down ไม่เจอ แรมติดเครื่อง สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม อัปเกรดได้จน หกสิบสี่ กิก เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ติดเครื่องมาเลย รองรับ สอง ช่อง ช่องละ สอง เท รวมเป็น สี่ เทราไบต์ ผมบอกเลยว่า โอเค จออย่างที่บอกไป สิบหก นิ้วนะฮะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ครับผมสำหรับการเชื่อมต่อไร้สายนะครับผมรองรับ Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสาม รับสัญญาณได้แรงดี และก็เสถียรดีมากครับผมสำหรับประกันของ Gigabyte G หก X ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ สอง ปี On Site Service มีปัญหากริ๊งกริ๊งเดี๋ยวเขามาดูแลให้นะครับผมคุณได้ Intel Gen สิบสาม มี Gigabyte เอ ไอ ในตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานมี rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ แบบ หนึ่งร้อยห้า วัตต์อยู่ในตัว อัปเกรดได้แน่นๆ ผมว่าดี เจ็ดพัน นี้เป็น เจ็ดพัน ที่น่าจ่าย แถมเขาเปลี่ยนพอร์ตให้ด้วย แค่นี้คุณก็โอเคแล้ว เอาละเราไล่ถึงสเปค เราไล่ถึงพอร์ตเสร็จแล้วขอพูดถึงประสบการณ์การใช้งานที่เอาเจ้า Gigabyte G หก X ตัวนี้ไปอยู่ด้วยเป็นสัปดาห์เลยนะฮะ ผมขอแยกพูดเป็น สอง ส่วนนะฮะ ก็คือส่วนของการพกพาทำงานเอาไปออฟฟิศเอากลับบ้านไปทำงานร้านกาแฟตัวนี้ผมบอกเลยว่าพลังมันเหลือเฟือทำงานได้ดีมาก ความลื่นหายห่วงนะครับผมแต่ผมบอกก่อนนะสิ่งที่คุณจะต้องมีติดกระเป๋าเลยนะครับ คืออะแดปเตอร์แบบการเล่มในไตรกำลังชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ หรือ หกสิบห้า วัตต์ก็ได้ทำให้ซีเรียสมาก แบบอารมณ์แบบชาร์จปล่อย ใช้งานไปเรื่อยๆ ยังไงฉันก็อยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมง สอง ชั่วโมงอยู่แล้วอ่ะเลี้ยงไฟให้มันแบบแบตเต็มต่อเข้า Type C ตรงนี้ได้เลยครับ ชาร์จไปเรื่อยๆ ก็โอเค และผมต้องบอกก่อนนะครับผมเนื่องจากว่าตัวเครื่องมันหนาและใหญ่น้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัม เรียกว่าเท่ากับโน้ตบุ๊ก gaming เครื่องอื่นๆ ดังนั้นเวลาจะพกเครื่องนี้ไปไหน แนะนำหากระเป๋าเป้ดีๆ แบบซับไหล่หนาๆนิดนึงนะฮะ จะช่วยได้มากให้ดี ผมแนะนำว่าไปหากระเป๋าแบบโน้ตบุ๊ก gaming สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วเอาไว้สักใบหนึ่งจะดีกว่า เพราะ สิบห้าจุดหก ผมลองใส่ดูแล้วมันจะแบบเกยๆมาตรงขอบกระเป๋านิดนึงนะฮะ มันจะรูดแล้วมันจะติดขอบตัวเครื่องนิดนึงนะครับ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วคือคำตอบที่ดีสุดครับผมเรื่องการพกพาผ่านไปเรื่อง gaming ผมบอกเลยว่าถึงจะเป็นจอ Full เอช ดี เฮ้ยแต่ผมว่ามันกำลังโอเคเลยนะ คือคุณต้องคิดภาพตามอย่างนี้ หลายคนอยากจะได้แบบจอ สองคง สอง เค ตัวนี้ สี่ศูนย์หกศูนย์ มันเล่นได้แน่นอน แต่ผมอยากจะให้คุณเปิด ดี แอล เอส เอส Quality ให้มันนิดนึง มันจะเล่นได้ลื่นและภาพสวยนะฮะ แต่ถ้าเป็นจอ Full เอช ดี รีด frame rate ได้สูงมากๆ คุณจะเห็นเลยว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เราเอาไป test กับ Red Dead Redemption ก็ได้ frame rate เฉลี่ยค่อนข้างสูงในจอ Full เอช ดี เล่น Forza Horizon ห้า ก็ได้ frame rate เฉลี่ยแบบเออระดับแบบเกิน หกสิบ ไป เจ็ดสิบ เก้าสิบ เฟรม เวลาปิดหรือเปิด ดี แอล เอส เอส อะไรอย่างนี้ พวกเกมชั้นนำต่างๆเนี่ยมันสามารถเล่นได้ส สบายๆเลยครับผม ดังนั้นเรื่อง gaming บอกเลย สาม ผ่าน ถึงจะเป็นจอ Full เอช ดี ก็ถ้าเล่นเกมก็ต่อ gaming จอ gaming Full เอช ดี ไปเลย ผมเลยคิดว่ามันแบบพอดีละ จะไปจอ สอง เค ก็แล้วแต่ตามสะดวกครับผม ก่อนจะไปพูดถึง frame rate ที่ได้ตอนเล่นเกมนะครับผมผมขอพูดถึงผล test ที่ได้จากโปรแกรมทดสอบต่างๆของเราก่อนนะครับผมเราเอาไปทดสอบกับ ทรี ดี Mark Time Spy ดูครับ ตัวนี้ได้คะแนนเฉลี่ย หมื่น กับ สามร้อยห้าสิบสอง คะแนน แยกเป็น ซี พี ยู score หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปด คะแนน และกราฟิกสกอร์ หมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบหก คะแนน ถือว่าดีเลยทีเดียว ผล test คะแนนระดับนี้สามารถเล่นเกมฟอร์มใหญ่บนกราฟิกระดับแบบ Full เอช ดี ลื่นสุดและไปจอ สอง เค ได้เลย เปิด ดี แอล เอส เอส Quality เสริมเข้าไปก็โอเคมาก ๆ ครับผม ส่วน พี ซี Mark สิบ โปรแกรมทดสอบการทำงานนะครับผมตัวนี้บอกเลยจี๊ดจัดคะแนนเฉลี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คะแนน ถือว่าได้คะแนนค่อนข้างสูงทีเดียว จะไปเด่นตรงด้านการทำงาน digital content creation หรือแบบพวกแบบตัดต่อวิดีโอแต่งรูปอะไรพวกนี้ มันจะเด่นตรงที่เวลาแบบปั้นโมเดล ทรี ดี นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับผมได้คะแนนสูงสุดในกลุ่ม digital content creation เลยนะฮะ และคะแนนของมันเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คะแนนนี่ผมบอกเลยว่าเหนือกว่า gaming notebook หลาย ๆ รุ่นที่เราเคยทดสอบมาด้วยนะ อันนี้แอบ teasing ไว้ให้นิดนึง ในขณะที่เรา test กับ Blender Benchmark นะครับผมทดสอบว่าไอตัวการ์ดจอ RTX สี่พันหกสิบ ในตัวเครื่องเนี่ย มันสามารถทำการปั้นโมเดลได้กี่ sample ต่อนาทีนะฮะ มันจะแบ่งเป็นการ test สาม ครั้ง ยิ่งปั้นได้เยอะแสดงว่ายิ่งลื่น ผล test ของ Monster นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก sample Junk Shop แปดร้อยหกสิบสอง sample และ Classroom แปดร้อยสี่สิบเก้า sample ผมบอกเลยว่าแค่นี้คุณสามารถเอาไปปั้นโมเดล ทรี ดี แบบพวกงานกราฟิกนู่นนั่นนี่ สถาปนิกวิศวกร หรือว่า digital content creator ทั้งหลายคุณจบกับตัวนี้ได้ ถัดมากับการทดสอบ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ที่หลายคนนิยม test กันนะครับผม ซี พี ยู Multi Core ตัวนี้ หมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คะแนนอย่างแรงเลยครับผม เพราะบางตัวเนี่ยคะแนนอยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด พัน แค่นั้นเอง ตัวนี้ทะลุปล้องขึ้นมา หมื่นแปดพัน เกือบ หมื่นเก้าพัน แล้วนะ คือแบบบวกคะแนนอีกไม่กี่สิบคะแนนอ่ะคุณได้มา หมื่นเก้าพัน คะแนนละ เรียกว่าไปจี้ Intel Gen สิบสี่ บางตัวได้เลย อันนี้แอบแซวๆไว้นิดนึง คะแนน ซี พี ยู Single Core หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนถือว่าดีครับ ปกติจะอยู่ประมาณพันต้นๆ หรือ เก้าร้อย อะไรพวกนี้หรือ พันห้าร้อย สำหรับ Intel บางรุ่น ไอ เจ็ด ไอ เก้า ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถือว่าสวย ไอ เก้า บางตัวก็ได้แบบเออขึ้นไป พันแปดร้อย อะไรพวกนี้ตัวนี้ถือว่าจี้ถือว่าได้ Cinebench อาร์ ยี่สิบ ครับผม เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คะแนน คะแนนสูง ผมบอกเลยว่าโอเคมาก ๆ ปกติมันจะอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย หกพันเก้าร้อย ตัวนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คะแนนทะลุขึ้นมาอีกแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าสเปคเขาก็แรง เอ ไอ ในตัวเขาก็โอเคเลยนะอืมมา optimize การใช้งานทำงานนู่นนั่นนี่ได้ดี เอส เอส ดี ในตัวเครื่องนะครับ ผมตัวนี้หนึ่งเทราไบต์ความเร็วที่ทดสอบได้ ผมอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างน้อยไปนิดนึง แต่ถามว่าใช้งานได้โอเคไหมโอเคอยู่ Sequential Read ครับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เมกะไบต์ per sec ในขณะที่ Sequential Write ได้ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยหกสิบ เมกะไบต์ per sec Random Read อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมกะไบต์ per sec และ Random Write สี่ร้อยสี่สิบสาม เมกะไบต์ per sec ถือว่าทำงานได้เร็วระดับหนึ่ง แต่ถ้าอัปเกรดได้ อัปเกรดไหม ผมคิดว่าหนึ่งเทราไบต์เดิมๆติดเครื่องใส่ไปก่อน แล้วเติมอีกหนึ่งเทราไบต์ผมว่าก็โอเคเหมือนกัน ด้านแบตเตอรี่นะฮะที่เราไปทดสอบมาตามที่ผมบอกไปนะฮะตัวนี้แบตเตอรี่มันจะลงมาเร็วนิดนึง แต่ก็ยังอยู่ได้นานกว่า gaming notebook บางรุ่นที่เราได้ทดสอบมานะครับ คือปกติ gaming notebook บางรุ่นเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมง พอดีหมด ตัวนี้ได้ ห้า ชั่วโมง สี่สิบ นาที ห้า ชั่วโมง สี่สิบ นาทีถือว่านานนะ บางทีมีหลุดๆขึ้นไป หก ชั่วโมงด้วยซ้ำตอนผม test ผม run ประมาณ สองสาม รอบ ก็ถือว่าเออได้ระดับระนาบใกล้เคียงกับที่เออได้ผลมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูตอนนี้นะครับ เอาละชุดระบายความร้อน WindForce เรามาตัดเชือกกันตรงนี้นะฮะ Hardware Monitor ที่ผม test มาได้นะ เปิดโปรแกรม Benchmark run เต็มที่เลย แล้วเอา Hardware Monitor เช็คนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่เจออยู่ที่ตัวแพ็กเกจทั้งหมดของ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามหกห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับผม Maximum เนี่ยอยู่ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส ในขณะที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส วิ่งเฉลี่ยเนี่ยผมบอกเลยว่า เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า องศานะ แตะไม่เกิน สอง วิแล้วลงเลย WindForce ถือว่าระบายความร้อนดี ปกติจะวิ่งอยู่ประมาณ หก เจ็ดสิบ ไปถึงประมาณ แปดสิบ ต้นๆ นิดหน่อย แล้วก็ลดลงมาครับ และการ์ดจอ nvidia geforce rtx 4060 ตัวนี้นะฮะ สูงสุดอุณหภูมินะ เจ็ดสิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียส และลงมาต่ำสุดที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียสครับผม เฉลี่ยวิ่งอยู่ที่ ห้าถึงหกสิบ องศาแค่นั้นเอง ถือว่าเย็น เอาล่ะก่อนเราจะไปเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม อันนี้คือโปรแกรม Gigabyte Control Center ของตัวเขาเลยนะฮะ มันเป็นโปรแกรมสำหรับตั้งค่าตัวเครื่องทั้งหมด เวลาเรากดนะฮะ กด เอฟ เอ็น นะครับผมค้างเอาไว้แล้วกดปุ่มหารบนแป้น numpad หรือปุ่ม slash อะแหละเนาะ มันจะเปิดขึ้นมาให้เราใช้งานได้เลย ในหน้าแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าตั้งค่าเข้าใจง่ายมาก รวมกันแบบตั้งค่าอื่นๆใดๆ ตรงนี้เอาไว้หมดเลย เราจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยเรากดเปลี่ยนโหมดได้ทันทีว่าจะเอา performance entertainment หรือเบาๆก็ได้อ่ะสมมติผมกด quiet โอเค พัดลมปรับ automatic เสียงเดี๋ยวมันจะค่อยๆเบาลงนะครับ เบาลงละ รอบเบาละ เสียงตอนพัดลมเบานะครับ นี่เรามีเครื่อง test เสียงให้ดูนะ แล้วตอนนี้นะฮะดูที่เครื่อง test เสียงนะครับผมผมเอามาถือเอาไว้อยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่ในระยะที่เรากำลังใช้งานพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเงียบแป๊บหนึ่งนะ เสียงของพัดลมนะครับอยู่ประมาณ สี่สิบห้า เดซิเบลแค่นั้นเองถือว่าเสียงเบาอยู่นะ และถ้าเรากด performance แล้วผมตั้งพัดลมนะครับเป็นความดังระดับ maximum ไปเลย เสียงอยู่ประมาณ หกสิบ เดซิเบลนะครับผมอันนี้เสียงผมพูดเข้าไปมันจะดัง ก็ถือว่าไม่ดังไม่เบาเกินไปนะฮะ และตรงนี้นะที่หน้าโปรแกรมนะ เราจะเห็นเลยว่าตัว Gigabyte Control Center ตัวนี้มันจะโชว์การมอนิเตอร์ตัวเครื่องเอาไว้หมด ทั้งการใช้แรมพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ที่เหลือรอบพัดลมหมุนอยู่กี่รอบของทั้งพัดลมทั้ง ซี พี ยู และการ์ดจอเลย และนี่ Preference ตรงนี้ผมชอบมันมาก คือแบบเนี่ยคือการใส่ใจอะว่าเออเราแบบเราจะเปิดโหมดอะไรอย่างนี้ นี่ ถ้าเวลาเราเล่นเกมแล้วไม่อยากไปเผลอโดนปุ่ม Windows แล้วมันลั่นกด Win Key Lock ได้เลย ติดสีเขียวแปลว่าปุ่ม Windows ไม่ทำงานแล้ว นี่ผมรัวปุ่มปุ่มไม่ทำงาน กดออกปุ่มทำงานนะครับ ใช้งานได้ ถือว่าโอเค และอันนี้เป็นลูกเล่นประหลาดๆที่ปกติเราจะเจอกับพวกโน้ตบุ๊กสายทำงานพวกกราฟิกหนักๆ Workstation อะไรพวกนี้ คือการสลับปุ่มระหว่างปุ่ม Windows กับปุ่ม เอฟ เอ็น ก็คือสมมุติปุ่ม เอฟ เอ็น อยู่นี่ ปุ่ม Windows อยู่นี่ เฮ้ย เรากดสลับอ่ะ อ่ะ ผมกดปุ่ม เอฟ เอ็น จะกลายเป็นปุ่ม Windows แทนนะฮะ เออ เป็นลูกเล่นเล็กๆของเขา เวลาเราใช้งานอย่างเงี้ย คือมันจะทำให้เราอ่ะมีโอกาสกดโดนปุ่ม Windows น้อยลง หรือความถนัดของใครแต่ละคนก็สามารถกดตรงนี้ได้นะฮะ ล็อกปุ่ม เอฟ เอ็น ก็ได้ touchpad ปิดกล้อง numpad Airplane Mode รวมอยู่นี่หมดเลย เรียกว่ารวบมาตั้งค่าตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะ อันนี้ดี อันนี้ดี เรียบง่ายแต่เข้าใจ ส่วนไฟคีย์บอร์ดเป็น หนึ่ง โซนอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมดูนะ ผมลองกดสีสีเปลี่ยนเลยนะครับ แต่เป็น หนึ่ง โซนเท่านั้น ดังนั้นเราเปลี่ยนเป็นสีอะไร มันจะเปลี่ยนสีตาม และนี่ครับ ปุ่ม Flexi Key Flexi Key หรือปุ่ม Macro ของคีย์บอร์ดของเมาส์ตั้งได้หมดเลยนะฮะ ตรงนี้ผมผมปิด Disable เอาไว้ แต่ว่ามันสามารถกดมาใช้งานได้ทันทีนะครับผมสมมุติผมตั้งค่าเอาไว้ที่ปุ่มเลขหนึ่งผมจะเซฟเป็นคำสั่งอะไร เป็นโปรไฟล์ไหน เราเซตได้หมดเลยนะ ใครอยากใช้มาใช้ในหน้า Control Center ตรงนี้นะครับผมตั้งค่าการชาร์จได้ด้วยเผื่อว่าใครอยากจะแบบเนี่ยถนอมแบตเตอรี่ขอเป็น recommend แบตเตอรี่ชาร์จตัวนี้ก็ได้นะครับผมมันจะชาร์จเมื่อแบตเตอรี่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่จะไม่ให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อถนอม cycle การชาร์จครับผมหรือ custom เอาก็ได้แล้วแต่คุณอยากทำแบบไหน หรือชาร์จเต็มตามปกติว่าไปเลยจ้ะอันนี้เอาเลยครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปลองเล่นเกมผมตั้งเป็นอย่างนี้นะฮะเป็น performance และเป็น maximum ตรงนี้นะครับผมล็อกปุ่ม Windows Key เอาไว้และปิดทิ้ง แล้วเดี๋ยวเราไปเล่น Cyberpunk กันครับ ตอนนี้เราจะมาเล่น Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ เกมนี้เกมเดียวเราบอกได้เลยว่าถ้ามันเล่นลื่นทุกเกมเล่นลื่นแน่นอน นี่นะฮะ การตั้งค่าผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมผมจะไม่เปิด Upscaling ใดๆ ไม่เปิด ดี แอล เอส เอส ไม่เปิด Frame Gen นะครับ Ray Trace ผมเปิดตรงนี้ตรงพวก Ray Trace Reflect Sun Shadow Local Shadow เท่านี้พอนะ Ray Trace Lighting ตรงนี้ยังไม่เปิด Path Trace อะไรพวกนี้ยังไม่เปิดนะครับผมไปเปิดกันตามชอบ Cloud Density Field of View Film Grain Chromatic อะไรพวกนี้ผมเปิดหมดนะ และตรงนี้ด้านล่างทั้งหมดเอาสุดเท่าที่มีนะครับผมไปเล่นกัน เดี๋ยวดู frame rate กันดีๆ ว่าจะลงไปเหลือเท่าไหร่นะครับผม ไอ เจ็ด หนึ่ง สาม หก ห้า ศูนย์ เอช เอ็กซ์ และ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ของเขาจะเอาอยู่ไหม Press Space to continue ไป อ่ารอแป๊บหนึ่งนะ ให้มันเตรียมตัวนิดนึง ตอนนี้นะฮะ เรายืนอยู่นิ่ง ๆ ดูสภาพเมืองนะฮะ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า เฟรมนะครับผม ผมเปิด Ray Trace เอาไว้นะ อย่าลืมนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ คือแบบเออเนี่ยแสงสีนู่นนั่นนี่วู้ใช้ได้นี่ แสงสะท้อนสะท้อนนี่ สี่สิบ เฟรม วิ่งนิ่ง ๆ เฮ้ย มันแรงนะคุณ มันแรงใช้ได้ เออเนี่ย สี่สิบ เฟรมคุณเล่นได้แล้ว ผมบอกเลย เนี่ย ปกติแล้วแบบเฮ้ย สามสิบ เฟรมก็โอเค แล้วได้ สี่สิบ เฟรม ผม happy ผมถือว่าดี และถ้าสมมุติผมปิด Ray Trace นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเข้าตรง Setting ผมไปปิด Ray Trace ทิ้งให้หมดนะฮะ ป้าม Apply ไปเลย อันนี้คือพลังดิบ พลังดิบได้คืนมาอีก สิบเอ็ด เฟรม สิบสาม เฟรม อืม ก็คือจากตะกี้ สี่สิบเอ็ด เฟรม ผมได้ สี่สิบหก เฟรมแถวนี้ขึ้นมา ห้าสิบ แล้วนะ ถือว่าดีอยู่ ถือว่าลื่นนะ เออ อ่ะโอเค พื้นที่ตรงนี้อาจจะคนไม่ได้เยอะอะไรมาก ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าคุณเล่นได้แล้ว ถ้าเข้าแบบพื้นที่แบบกลางเมืองคนเยอะอาจจะลงมาเหลือสัก สามสิบเก้า สี่สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่ารับได้นะครับผม เอาละแล้วสูตรของผมตอนผม test เครื่องนะครับผม ผมจะเปิด ดี แอล เอส เอส แล้วปรับเป็น Quality นะครับผม Ray Recon ตรงนี้เปิด ตรงนี้ผมจะไม่เปิด Frame Generation เพราะถ้าเปิดแล้วยังไงเฟรมมันพุ่งแน่นอน ผมเอาแค่ ดี แอล เอส เอส Quality ก็พอ เอาภาพสวยและเอาภาพลื่นนะครับผม มา เรามาดูกันงอขึ้นมา หกสิบแปด เฟรมนะฮะ พี่น้องฮะ แสงเสริงมาดี เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม นี่ แบบภาพคมอะฮะ Full เอช ดี ภาพคม ภาพลื่นนะครับ เล่นได้เลยอะอยากยิงคนนะครับ อืม อืม สักหน่อยดิ มา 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 หกสิบ เจ็ดสิบ ในเฟรมแบบรวดเร็วอะไรพวกนี้ ปาดอ้อโดนรถชน เจ็ดสิบ เฟรม เก้าสิบ เฟรม บางช็อตตอนเด้งขึ้นลุกขึ้น ถือว่าได้กลับมา เจ็ดสิบ เฟรมครับ ก็เรียกว่าเพิ่มไปทีละขั้นน่ะ แบบเออ ดี แอล เอส เอส Quality อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรับกราฟิกสูงสุดทั้งหมดได้ เจ็ดสิบ เฟรม ผมถือว่าดีละ นี่คือในขอบเขตที่น่าประทับใจอยู่ อืม ดังนั้นเจ้า Gigabyte G6X ตัวนี้ สาม ผ่านนะครับสำหรับคนที่แบบ เฮ้ย ดีไหมพี่ น่าซื้อไหม ซื้อครับ ซื้อได้เลยไม่มีปัญหาไอ้ Gigabyte ตัวนี้สามารถเล่นพวกแบบเออ Cyberpunk ได้ระดับนี้ผมว่าดีละ สาม ผ่าน พูดถึงประสบการณ์การใช้งานไปแล้ว ขอพูดถึงสิ่งที่เป็นจุดที่ชอบและจุดสังเกตของเขานิดนึงนะฮะ Gigabyte G6X ตัวนี้นะครับผม อย่างแรกที่ชอบเลยคือการอัปเกรดได้เยอะของเขาครับผม เอส เอส ดี รองรับช่องละสองเทราไบต์อ่ะ เออ รวมสี่เทราไบต์ แรมได้ หกสิบสี่ กิกะไบต์ สูงสุด ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยแบบโอ้โห ใครสายอัปเกรดอยากใส่แน่นๆ ตึงๆอ่ะ แบบรันโปรแกรมหนักๆ ตัวนี้จบอยู่ ผมถือว่าดี แม้จะเป็น Intel Gen สิบสาม แบบเออไม่ได้เป็น Gen สิบสี่ เหมือนเขา แต่แค่นี้ตัวนี้ก็แรงแล้ว แถมมี Gigabyte เอ ไอ ในตัว มันช่วย Optimize ได้ดีขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับผม จุดที่ชอบถัดมาผมไม่ได้พูดในตัวนี่ประสบการณ์การใช้งาน แต่มันมีให้ใช้ คือโปรแกรม Gigabyte Control Center ของเขานะฮะ จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Macro ครับผม ฟังก์ชัน Macro ตรงนี้ของเขาอ่ะ มันสามารถตั้งค่าแบบคีย์ลัดเอาไว้กับปุ่มใดปุ่มหนึ่งอะไรพวกนี้ได้ เวลาใช้งานเนี่ยใช้กับโปรแกรมใดๆอะไรพวกนี้มันจะสะดวกตั้งค่าในโปรแกรม Gigabyte Control Center ได้เลยครับ ซึ่ง Gaming Notebook ยุคนี้ควรมีแล้ว และมีเป็นมาตรฐานด้วย เจ้าตัวนี้ก็มีให้ ผมเลยบอกว่าดี แต่จุดสังเกตมีนิดเดียว เรื่องเดียวเลย น้ำหนักครับ สองจุดห้า กิโลกรัม และน้ำหนักมันจะถ่วงไปด้านหลังตัวเครื่อง ตรงชุดระบายความร้อน WindForce ของเขา จุดนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าคุณต้องระวังนิดนึงนะฮะ เวลาจะพกไปไหนมาไหน อย่าใส่ย่ามนะ อย่าใส่กระเป๋าสะพายข้างแบบเส้นเดียวนะฮะ แบบ sling bag อะไรพวกนี้ อย่าเชียวนะ ปวดไหล่นะครับ ไปเอากระเป๋าเป้ขนาดใหญ่สำหรับโน้ตบุ๊ก สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วมาใส่มันครับ และหาตัวซับไหล่หนาๆด้วยจะดีกว่า มันจะดีต่อสุขภาพไหล่ของคุณครับ และตัวนี้ผมขอสรุปให้เลยว่าถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ไม่อยากประกอบคอม แล้วมีงบประมาณแบบเออในงบแบบ ห้าหมื่น บาทอ่ะคุณซื้อตัวนี้ไปคุณไม่ผิดหวัง แรงดีไม่มีปัญหาทำงานลื่นเล่นเกมโอเค และผมขอฝากคำถามเอาไว้เบาๆนะฮะว่าถ้าคุณซื้อ Gigabyte G6X ตัวนี้ไป นอกจากเล่นเกมแล้วคุณอยากจะเอามันไปทำอะไรบ้าง มาบอกผมในช่องคอมเมนต์หน่อยนะครับผมและขอฝากช่องทางการติดตาม YouTube NotebookSPEC นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วย ถ้ามีอะไรสงสัยก็พิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวเราจะพยายามไปตอบให้นะครับผม สุดท้ายนี้ผมอาร์มครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ